ขอพูดถึงนโยบายสวัสดิการสังคมก่อนนะครับระยะหลังเนี่ยมันถูกนำมาใช้เพื่อ
อืม
ผลประโยชน์ในทางการเมืองนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เพื่อเป็นการแลกกับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งนะครับ
อ่าครับ ครับ
ไอ้โครงการสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันมีต้นทุนนะครับพรรคการเมืองเนี่ยควรจะมีหน้าที่ในการอธิบายเกี่ยวกับต้นทุน
ครับ อ่า ครับครับ
ของนโยบายเหล่านี้เพิ่มเติมให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ
ครับผม
ทรัพยากรรายได้หลักๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับจริงๆมันมาจากการจัดเก็บภาษีทีนี้ปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดของประเทศไทยเนี่ยก็คือในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุประชากรวัยทำงานเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นคนที่รับภาระในการจ่ายภาษีเพื่อนำไปใช้ในโครงการสวัสดิการต่างๆเนี่ยกลับจะมีจำนวนน้อยลงแล้วก็ไม่ว่าพรรคใดจะเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับผม
โครงการสวัสดิการเหล่านี้จะถูกผลักดันนำออกมาใช้มากขึ้นนะครับสวัสดิการที่เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า รัฐบาลจำเป็นจะต้องจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นด้วย
ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาพรรคการเมืองให้ความสำคัญกับการจัดทำนโยบายสาธารณะในการโฆษณาหาเสียงในการเลือกตั้งทั่วไป หนึ่งในนโยบายสาธารณะที่พรรคการเมืองให้ความสนใจก็คือนโยบายสวัสดิการสังคม จนมีบางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะตกลงมีความแตกต่างกันระหว่างสวัสดิการสังคมหรือประชานิยมหรือเปล่า วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาวิน ศิริประภานุกูลผู้อำนวยการหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขออนุญาตเอ่อเรียกชื่อเล่นนะครับ <laughs> อาจารย์ป๊อปนะครับ
ครับ
ทราบว่าอาจารย์เนี่ยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย สวัสดิการสังคมมาโดยตลอดแล้วก็อาจารย์ก็สนใจเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับก็เลยถือโอกาสว่าในช่วงที่เราเข้าสู่การเลือกตั้งล่ะนะครับแล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการทำนโยบายโดยเฉพาะนโยบายสวัสดิการสังคมนะครับเอ่อมีคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ พรรคการเมืองเนี่ยบอกสัญญาว่าจะเพิ่มนู่นจะเพิ่มค่าจ้างแรงงานจะเพิ่มสวัสดิการจะเพิ่มเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับจนมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นประชานิยมหรือเปล่าสวัสดิการสังคมกับประชานิยมเนี่ยมันต่างกันยังไงครับอาจารย์
ครับ ผมขอพูดถึงนโยบายสวัสดิการสังคมก่อนนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยถ้าย้อนกลับไปพื้นฐานนิดนึงนะครับ
ครับ
สำหรับนโยบายภาครัฐเนี่ย
ครับ
วัตถุประสงค์หลักของมันก็คือเพื่อที่จะ สร้างประโยชน์สุขให้กับผู้คนภายในประเทศนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเป็นการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเรามองจากมุมนี้เนี่ย
ครับ
นโยบายสวัสดิการสังคมเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ผู้คนต้องการลักษณะหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เราเราเชื่อว่าผู้คนไม่ว่าจะยากดีมีจน
ครับ
นะครับก็มีความต้องการพื้นฐานหลักๆอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็แน่นอนว่าคนที่ฐานะไม่ค่อยดีหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าคนจนนะครับมีมีไม่พอเลยเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็อาจจะไม่มีความสามารถ
ครับ
ด้วยตัวเองเนี่ยในการที่จะรับความต้องการพื้นฐานตนได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายรัฐในแง่ของการให้สวัสดิการกับผู้คนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ที่พวกเขาต้องการ
ครับผม
นะครับทีนี้ สิ่งสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ในระยะหลังเนี่ยมันถูกนำมาใช้เพื่อ
อืม
บางทีอาจจะมองว่าเป็น ผลประโยชน์ในทางการเมืองนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เพื่อเป็นการแลกกับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งนะครับ
อ่าครับ ครับ ครับ
รวมไปถึงถ้าหากว่า มีการ มองถึง รูปแบบของการให้สวัสดิการโดยที่ไม่มีการ
ครับ
คล้ายๆกับให้ข้อมูลในเชิง
ครับผม
แหล่งเงินหรือว่าแหล่งรายได้เพื่อจะมาสนับสนุน
อ๋อ
โครงการสวัสดิการเหล่านี้เนี่ย
ครับ
นะครับ โครงการเหล่านี้ก็เลยถูกมองว่าเป็นโครงการถูกถูกเรียกชื่อว่ามันเป็นโครงการประชานิยมนะครับ
อืม ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าประชานิยมเนี่ย
ครับ
ในอดีตมันมีความหมายที่ไม่ไม่ได้เป็นความหมายเชิงลบเพียงอย่างเดียวนะครับ
อืม
เพราะว่าโครงการประชานิยมเนี่ยจริงๆในอดีตมันถูกมองว่าเป็นเป็นโครงการที่
ครับ
เน้นให้ประชาชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ
ครับ
ก็คือพยายามที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าในระยะหลังเนี่ย
ระยะหลัง
มันถูกใช้ในลักษณะ
ครับ
ในในเชิงลบมากขึ้นนะครับนั่นก็คือเป็น
ครับผมครับครับ
นโยบายที่หวังผลทางการเมืองโดยที่ไม่ค่อยไม่ค่อยคำนึงถึงความยั่งยืนของประเทศนะครับ
ครับ อืม อาจารย์ครับเออแล้วพอพูดถึงเรื่องของความพร้อมอะครับเออหลายคนเหมือนว่าว่าฝันว่าอยากจะมีสวัสดิการสังคมเหมือนอย่างเช่นในประเทศโดยเฉพาะในประเทศพัฒนาแล้วนะครับอย่างสแกนดิเนเวียครับแล้วประเทศไทยล่ะครับอาจารย์เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายสวัสดิการสังคมครับ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมขอ พูดไปถึงเรื่องทรัพยากรที่รัฐบาลเรามีก่อนนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยทรัพยากรรายได้หลักๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับจริงๆมันมาจากการจัดเก็บภาษีนะครับ
ครับ
นั่นคือร้อยละเก้าสิบของรายได้รัฐบาลเนี่ยมาจากการจัดเก็บภาษีจากประชาชนในประเทศนี่แหละนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะให้รัฐบาลใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็แน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ในส่วนถัดมาเนี่ยผมจะขอย้อนเราไปที่ปี หกสาม หรือปี หกห้า นิดนึงนะครับ
อ่าช่วงโควิด
เราเผชิญกับวิกฤตการโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าพวกเราจำกันได้เนี่ยรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องมีการกู้เงินกู้ยืมเงินมานะครับเพื่อเยียวยาผู้คนภายในประเทศรวมถึงฟื้นฟูประเทศ
ครับผม ครับ
นะครับ ซึ่ง ในส่วนของการกู้ยืมเงินมาเนี่ยประเทศไทยในปัจจุบันเนี้ยนะครับก็มีสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ หกสิบจุดห้า นะครับอันนี้อันนี้เป็นข้อมูลณสิ้นปีงบประมาณ
ครับ
หกห้า นะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็น สัดส่วน ในระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์หรือว่าเท่าที่เรามีข้อมูลมานะครับ
อืม ครับ ครับครับผม
ก็แน่นอนว่ามันก็จะจำกัด ศักยภาพในการกู้ยืมของรัฐบาลต่อไปนะครับ
ครับผม
ทีนี้ปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดของประเทศไทยเนี่ยก็คือในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ
อ่าสังคมสูงวัย
นะครับ ข้อมูล จากบางแหล่งเนี่ยก็บอกว่าในในปัจจุบันนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่สภาวะสังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
นั่นก็คือสัดส่วนผู้สูงอายุจะอยู่ที่ระดับร้อยละยี่สิบ
ครับ
ประชากรหนึ่งในห้าของประเทศเนี่ยเป็นผู้สูงวัยแล้วนะครับ
ครับ ครับผมครับ
สัดส่วนนี้มันจะไม่หยุดคงที่เพียงเท่านี้เพราะว่าผู้คนก็จะอายุยืนมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้
ไปเรื่อยๆยืนขึ้นครับ
ถ้าหากว่า เรามีการให้สวัสดิการจากภาครัฐเนี่ยนะครับอย่างที่พรรคการเมืองใหญ่หลายๆพรรค
ครับ ครับ
ใช้หาเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
จาก หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทไปเป็น สามพัน บาทเนี่ยนะครับ
สามเท่าเลยนะครับ
สามเท่านะครับในในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเราเราจะเพียงพอหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ายิ่งมองไปถึง
ครับ
สิบห้า ปีข้างหน้านะครับจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
จากการประมาณการคร่าวๆของผมเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โห
ซึ่งก็จะสร้างภาระทางการคลังที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ
ครับ ครับผม
และในช่วงเวลานั้นเนี่ยประชากรวัยทำงานเนี่ยนะครับในช่วง สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ย
ครับครับ
ซึ่งจะเป็นคนที่รับภาระในการจ่ายภาษีเพื่อนำไปใช้ในโครงการสวัสดิการต่างๆเนี่ย
ครับผม
กลับจะมีจำนวนน้อยลงนะครับ
โอ้ ครับ
ซึ่งก็หมายความว่าเขาก็ต้องแบกรับภาระที่มันสูงมากขึ้นนะครับ
ครับผมครับ
ซึ่ง โดยส่วนตัวก็คิดว่าน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับครับ
ทรัพยากรในปัจจุบันเราก็ไม่ค่อยมีในขณะที่ในอนาคตเนี่ยเรายิ่งเผชิญกับสภาวะที่
ครับ
ภาครัฐจะขาดแคลนทรัพยากรเป็นอย่างมากครับ
ครับก็ฟังจากที่อาจารย์ อาจารย์ป๊อปเล่าให้ฟังเนี่ยก็น่ากังวลจริงครับแล้วก็ ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าพรรคการเมืองที่กำหนดนโยบายต่างๆเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมแล้วก็จะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เนี่ยนะครับได้มองเห็นถึงตัวเลขถึงข้อมูลของทรัพยากรในแง่ของงบประมาณนะครับแล้วก็ในเชิงประชากรด้วยนะครับว่าว่าเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน คราวนี้ผมมีคำถามครับอาจารย์ว่าทำไมระยะหลังเนี่ยเลือกตั้งระยะหลังเนี่ยนะครับพรรคการเมืองถึงให้ความสนใจเรื่องของนโยบายสวัสดิการสังคมอย่างเช่นสัญญาว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสัญญาว่าจะเพิ่ม อะไรเบี้ยในการช่วยเหลืออาสาสมัครในด้านต่างๆนะครับเพราะอะไรครับอาจารย์
ครับก็ผมคิดว่านะครับสิ่งนี้มันเป็นตัวสะท้อนถึงความต้องการของประชาชนในประเทศนี่แหละ
อืม ครับผม
นะครับ พรรคการเมืองก็นำเสนอโครงการที่ คิดว่าประชาชนในประเทศเนี่ยมีความต้องการนะครับ
ครับ
ก็จะได้ทำให้ มีพวกเขาเนี่ยไปไป กาเลือกพรรคการเมืองเหล่านั้นนะครับ
อ่า ครับครับครับ
โดยที่ความต้องการของผู้คนในประเทศเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่ามันก็ สะท้อนมาจาก สามสี่ เรื่องหลักๆนะครับ
ครับ
ที่เราพอจะเห็นกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือจริงๆก็ต่อเนื่องมาจากคำถามที่แล้วนะครับโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ อืมอืม
สัดส่วนผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุเหล่านี้
ครับ
มีคะแนนเสียงนะครับในมือเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ความต้องการของผู้สูงอายุเหล่านี้ก็
ครับ
อาจจะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยจำเป็นจะต้องนำเสนอ นโยบายที่ที่ตอบต่อความต้องการเหล่านี้นะครับ
อืม ครับครับ
ในประเด็นถัดมาเนี่ยผมเชื่อว่า ผู้คนเนี่ยนะครับ
ฮะ
เรียนรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ครับ อ๋อ
ในช่วงผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าประชาธิปไตยเมืองไทยลุ่มๆดอนๆนะครับมีการ
ครับผมครับ แทรกแซงทางการเมืองรัฐประหารบ้างครับ
แทรกแซงใช่นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยผู้คนเรียนรู้นะครับแล้วก็ผู้คนก็ฉลาดขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถเรียกร้องสิ่งที่ต้องการจากพรรคการเมืองได้นะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ใน ปัจจัยสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าจริงๆมันก็เป็นกระแสจากทาง สถาบันระหว่างประเทศนะครับที่
อืม
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ความ การเติบโตอย่างมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ
ให้ความสำคัญกับเรื่องการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของผู้คนในประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้อาจารย์พูดถึงอะไรอะไรนะครับไอ้ที่พลพูด เอส ดี จี Sustainable Development Goals อะไรนะ
ใช่ครับ ก็เป็นโกหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศหลายหน่วยงานเนี่ยก็ทำงานในลักษณะนี้กับผู้คนในพื้นที่นะครับ
อ๋อโอเคครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งทำให้ก็เป็นเป็นกระแสผลักดันอย่างหนึ่งที่
อืม
ผู้คนก็อาจจะออกมาเรียกร้องสวัสดิการที่ตัวเองต้องการเหล่านี้นะครับทีนี้เนี่ย
ให้ความ ครับ
ผมขอเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือว่า
ได้ครับอาจารย์
ไอ้โครงการสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันมีต้นทุนนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆพรรคการเมืองเนี่ยควรจะมีหน้าที่ในการอธิบายเกี่ยวกับต้นทุน
อ่า ครับครับ
ของนโยบายเหล่านี้เพิ่มเติมให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ก็ก็แน่นอนอ่ะเข้าใจว่าจำเป็นจะต้องตอบสนองความต้องการของผู้คนนะครับแต่ว่าก็จำ
ครับ
<laughs> ควรจะต้องโชว์ต้นทุนที่ผู้คนจะต้องรับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ
อ๋อจะใช้เงินจากไหนจะใช้งบประมาณจากไหนในการที่จะทำการอะไรเพิ่มจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ
ใช่ครับ อ่า ใช่ เพื่อให้การตัดสินใจของผู้คนเนี่ยถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมครับผมครับ จะรบกวนอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่านโยบายสวัสดิการสังคมของของของเราเนี่ยนะครับภายหลังจากการเลือกตั้งปีสองห้าหกหกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีทิศทางยังไงครับ
ครับ ดูจากข้อเสนอของพรรคใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราก็จะเห็นว่ามีการนำเสนอการสวัสดิการเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็กระจายในแทบทุกกลุ่ม
ครับ ครับ
อายุเลยนะครับ
ครับ
ในวัยเด็กในวัยชราในวัยทำงาน
ครับผม
นะครับ แล้วก็ไม่ว่าพรรคใดจะเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย โครงการสวัสดิการเหล่านี้จะถูกผลักดัน
ครับ
ให้ มีการนำออกมาใช้มากขึ้นนะครับก็ไม่
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถ ได้รับสวัสดิการในลักษณะที่พรรคการเมืองได้ได้สัญญิงสัญญาเอาไว้เลยหรือเปล่านะครับ
อ่า ครับครับ
เพียงแต่ว่ามันจะมี ผมเชื่อว่ามันจะมีการเพิ่มเติมมากขึ้นแน่ๆนะครับ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ย สวัสดิการที่เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ย
ครับ
พอลองย้อนกลับไปที่ทรัพยากรที่เรามีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็แน่นอนว่า ผมก็เชื่อว่า
<laughs>
รัฐบาลจำเป็นจะต้องจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับไปพร้อมกัน
โอเคครับ <laughs> ฟังแล้วเสียวไส้นะ
ซึ่ง <laughs> ก็ในฐานะก็ผู้คนที่ จ่ายภาษีนะครับก็ก็
ครับ
ส่วนตัวก็อยากได้สวัสดิการเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในกลุ่มเด็กปฐมวัยอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า
ครับผม ครับผมครับครับ
ส่วนตัวเชื่อว่าเด็กกลุ่มนี้จะเติบโตไปเป็นคนวัยแรงงานในอนาคตซึ่งรับภาระเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
อ่า ครับ ใช่ครับครับ
จำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพเพิ่มเติมจากสวัสดิการต่างๆนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าสวัสดิการของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็ก็สร้างความกังวลให้ระดับหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ได้แต่เตรียมพร้อมจ่ายภาษีเพิ่มนะครับเพราะว่าเชื่อว่ามันจะมาพร้อมกับโครงการสวัสดิการที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้นแน่ๆครับ
<laughs> โอ้โห โอเคครับอาจารย์ครับก็ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับแนวโน้มของการ ของทิศทางของนโยบายสวัสดิการสังคมเนี่ยคงจะขยายตัวทั้งทั้งในเชิงในตัวของปริมาณแล้วก็ตัวของงบประมาณนะครับแต่ว่า ก็ตามมาด้วยภาระทางภาษีที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับซึ่งก็เราก็คงจะต้องมาดูกันนะครับว่าหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ พรรคการเมืองไหนจะเข้ามา เป็นเป็น ผู้ที่จัดตั้งรัฐบาลนะครับจะเข้ามากำหนดนโยบายแล้วก็คงก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะกำหนดนโยบายตามที่เขาหาเสียงได้หรือเปล่าหรือจะมีอุปสรรคอะไรโดยเฉพาะอุปสรรคทางด้านงบประมาณที่อาจารย์พูดถึงนะครับ